เรามาพบกับรถอีกหนึ่งคันที่บอกว่าเป็นกระแสยอดนิยมหลุดจากไทเกอร์
อ่า
อ่ามาเป็นรุ่นไหนครับ
Body Shop ก็อูซีจะ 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 Body Shop ดูไหนคงอยู่ดูไหน คงรักสิ่งเป็นร้อยเราเราสิเราสิเอาไปไปที่ไม่อยู่พัทยาและไม่อยู่ขอนแก่นก็ตอนนี้ผมอยู่บางเลนอูซีจะ Body Shop
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามาพบกับรถอีกหนึ่งคันที่บอกว่าเป็นกระแสยอดนิยมหลุดจากไทเกอร์
อ่า
อ่ามาเป็นรุ่นไหนครับ
อันนี้มาเป็นวีโก้แล้ว
ครับ
อ่าวีโก้คันนี้เป็น VIGO CHAMP
อ่า
อ่า
โกแชมป์ในตัวเลย
สเต็ปนี้สวยไหมเขาเรียกวีโก้ดูไบ
ผมว่าสวยนะ คือหลุดจากหลุดจากแชมป์เนี่ยก็จะเป็นในนี่ละเป็นรีโวแล้วเนาะ
อ่ารีโวนี่สุดท้ายแล้วนะสุดท้ายเลย
โอ้โหตัวสุดท้ายแล้ว นะครับ
มาชมความใหม่ของมัน
อ่า
ว่ามีอะไรบ้าง
ขอขอย้อนไปหน่อยครับตอนนี้คันนี้ฝ่ายจะสวยแบบนี้ได้เนี่ยช่วงล่างคันนี้นะครับต้องบอกว่าขอขอบคุณช่างเอ็มนะครับช่างเอ็มแม่กองก็ต้องบอกว่าส่งงานดีๆแล้วก็งานเทพๆแบบนี้ขอชมหน่อยครับว่าคันนี้มีคานอะไรบ้าง
ใช่ครับ อ่า ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ คันนี้เป็นช่วงล่างเป็นคาน วี เอ็กซ์ นะแต่ได้มีการทำเป็นเสื้อผ้าเป็นของเอ่อเขาเรียกว่าเป็นคานเพชร
โอ้ โอ้โหถึงบอกว่าคานเพชรมันใหญ่และแข็งแรงกว่าเดิมนะ
อ่า พร้อมลุย อ่าแต่ลูกค้าดูแล้วน่าจะไม่ลุยนะน่าจะทำไปโชว์มากกว่า
เห็น เออเพราะว่าทุกอย่าง step ทุกอย่างอยากให้มันเหมือนใหม่
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆสเปคยางคันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นล้อสำรองเป็นล้อเราเอง
อ่า อันนี้อันนี้ล้อเรา
เป็นล้อเราเอง
ล้อเดี๋ยวล้อจริงๆอาจจะจบที่งานช่างเอ็มแล้วเดี๋ยวอาจจะดูทรงกันว่ามันเป็นยังไงแต่วันนี้เราเอาทรงที่เรา
ใช่ ใช่
ทำมาเสร็จแล้วมาให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ยางยางคันนี้จริงๆอ่ะไซส์ไซส์คันนี้จริงๆอ่ะจะเป็น สามสิบแปดจุดห้า
สามแปดใช่ครับ
อ่าจะเป็น สามสิบแปดจุดห้า จะใหญ่กว่านี้อีกแล้วก็กว้างกว่านี้อีกใน
ใช่ อ่ะ
step ที่แบบวัยรุ่นเลยวัยรุ่นต้องมีอ่ะ
ใช่ มา
นะครับอ่ะ
ดู body
อ้าวงานงาน
ไป
body เดี๋ยวก่อนที่จะไปข้างหลังผมโชว์ห้องเครื่องก่อน
อ่ะ
นะครับ ผลงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับชุดแผ่นกาวร้อนเปลี่ยนใหม่
ใช่ครับ
นะครับแผงหลังเครื่องที่บอกว่าทำยากๆอันนี้เราก็เปลี่ยนเห็นไหมในวีโก้เรายังมีเลยอ่า
เปลี่ยน อ่า ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ รอบตัวรอบข้างทั้งหมดเลยของคันนี้นี่
อ่า
ชุดหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับดูรอบเครื่องแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนเครื่องไม่ได้ใช้เลยนะ
ใช่ อ่า ก็ใหม่หมดเลย
อ่าเพราะว่าเราบิ้วใหม่โอ้โห
ใช่ครับก็เนี่ยอย่างเช่นพวกพวกขาหม้อน้ำขาแบตเตอรี่พวกแป๊บเรียกว่าแป๊บหัวฉีดอะไรข้างใน
ครับ อ่าอ่าอ่า
อุปกรณ์แม้กระทั่งฝาครอบ timing ทุกอย่างกระปุกพักน้ำทุกอย่างอุปกรณ์รอบข้างอะไรที่มีเบิกได้เราเบิก
เบิกใหม่
ครบเลยดีกว่า
คือโจทย์ของเจ้าของเป็นไงครับมองแล้วให้มันใหม่อะครับนี่
อ่าอยากได้ให้มันใหม่เราจัดให้
เราก็เลยจัดให้ได้ถ้าอยากบอกให้มันใหม่เนี่ยไม่ยากนะแต่ถ้าเอาของเก่ามาทำให้มันใหม่เนี่ยมันยากครับอ่าชุดห้องเครื่องจบประมาณนี้นะครับถือว่าสเต็ปนี้สวยแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ยากครับ ยากครับอ่า ใช่ครับใหม่ๆเลย
อ่า
อ่ะ
อ่ะมาถึงอุปกรณ์ตกแต่งนะครับคันนี้ใช้ไฟสปอตไลท์เป็นของเพียหมดเลย
ครับ
นะครับสเต็ปคันนี้นี่ต้องบอกว่ามีทั้งเปิดกระพริบกับเปิดค้าง
ใช่ อ่าต่อไปสเต็ป
อ่ะเดี๋ยวผมพามาชมอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวไปชมหน่อย นี่
อ่า
อันนี้คือเปิดค้างนะครับ
พริบหน่อย โอ้แสบตาแล้ว พอมาต่อ
เห็นไหม ต้องบอกว่าในใน step เนี้ยเราทำไว้ให้ใช้งานได้จริงแต่ก็ถามว่าแยงตาไหมแยงแน่นอนครับ <laughs> อ่าไว้เปิดแบบสวยๆ
ใช่ อืมเอาไว้เปิดฉุกเฉินแล้วกันอืม ครับ
นะครับชุดหน้าจะจบประมาณนี้อ่าไปถึงชุดข้างครับ
มา
ชุดข้างคันนี้สีเราทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทำทั้งหมดเลย
ใช่ อ่าคือมองด้านซุ้มด้านอะไรพวกนี้จะเป็นสีเดียวกันหมดในห้องตัวถังเลยทุกอย่าง
ใช่ จะเป็นสีเดียวกันหมด อ่า
สีเดียวกันหมด
เนี่ยแหละครับก็ถึงบอกว่าเป็นงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โลโก้ สติ๊กเกอร์ทุกอย่างเบิกใหม่นะครับ
เบิกใหม่ใช่ แม้กระทั่งคิวรีดน้ำ
โอ้โห
อ่าตัวนี้
กระจกมองข้างยังเบิกใหม่เลยอะ
ใหม่หมดทุกอย่างเลยจริง
คือเจ้าของบอกไม่อยากให้มันเหลือภาพความเก่าไว้เลย
ใช่เหมือนอยากได้คันใหม่อ่ะอ่า
อ่า ไฮไลท์ไม่ได้อยู่แค่ภายนอกเดี๋ยวนะภายในก็เป็นไฮไลท์อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังก่อน
ครับ มาดูภายนอกไปก่อนอ่ะด้านหลังก็มีการเนี่ยย่นกระบะตรงนี้ปาดซุ้มขึ้นมา
ครับ อ่า
ตามสไตล์รถทรงนี้ใช่ครับ
ใช่จริงๆต้องบอกว่าทรงเนี้ยดูเผินๆนะคือตัวเราเตี้ยนะเหมือนรถสูงนะแต่จริงๆไม่ได้สูงมากนะ
อ่าใช่ ไม่สูงมากนะ
ไม่ได้สูงมากคือตัวเราเตี้ยเอง
อ่า แล้วก็พวกสติกเกอร์ครับนี่เบิกใหม่
นะครับ อ่าเบิกแท้ ไฟท้ายกันชนหลัง
อ่าไฟท้ายอ่า
โอ้ยสวยอ่ะคือ
โลโก้หลังทุกอย่างเลยโลโก้ทุกชิ้นเราเบิกใหม่
ยังนะเจ้าของบอกส่งมาบอกว่าจริงมันต้องมีตัวอักษรอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวสี่เหลี่ยมๆก็คือตัว
อือฮึ
E
ตัว E อ่าตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้
คือรถเป็นตัวท็อปอ่า ยังนะยังยังไม่หมดยังไม่มาไม่มานะครับก็ถือว่าภายนอกภายนอกกับภายในเนี่ยใช้คำว่า
ยังยังไม่มายังไม่มาครับ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบเนียนๆแบบนี้เลย
เนี่ย นี่สีก็จะสีเดียวกันหมด
ใช่
อ่า
ด้านในด้วย
ถามว่าบรรทุกอะไรไม่ได้แน่นอนเป็นรอย
ใช่ส่วนใหญ่ไม่รถแบบนี้ไม่ไม่เคยเห็นใครมามามาบรรทุกสักทีนะ
<laughs> ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ใส่แม็กไลเนอร์แล้ว
ใช่อ่ะจบจากงาน body ทรงสวยๆแบบนี้นะครับภายในเราไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ทำแค่ภายนอก
อืม
ภายในเราเก็บให้เนียบด้วย
มามาดูภายในกันภายในดูจากด้านหลัง
อ่ะดูด้านหลังก่อนเลย
อ่า
นี่
นี่แม้กระทั่งพวก เอ่อชิ้นเขาเรียกว่าอะไรแม้กระทั่งตรงกระจกกระจกไฟฟ้าพวกนี้
ใช่ครับ
ครับใหม่หมดเลย อ่าเบาะ ทำใหม่
ครับเบาะใหม่ผ้าหลังคาผ้าหลังคาคันนี้เราใช้มาเป็นแบบใหม่นะเป็น Alcantara
ใช่ อ่าเป็นอาคันทาร่าอ่า
อ่าสำหรับคนที่แบบ คือของเก่ามันอาจจะ
มันมันจะบางอันนี้ทำให้หนาขึ้นอาจจะซับความร้อนได้ดีขึ้นอ่า
อ่า ใช่อันนี้ก็คือจุดข้อข้อดี
ใช่ครับ
นะครับอ่าชุดหลังแบบประมาณนี้ชุดหน้านี่
อ่า
จริงอยากให้ไปดูฝั่งนู้นจะได้เห็นรายละเอียดเยอะกว่า
ใช่อ่ะ
ชุดภายในเป็นยังไง บอกเลยว่าจริงๆอ่ะที่ห่อไว้เนี่ยคือทุกอย่างทำทำเสร็จหมดแล้วนะครับแต่เรามีการขยับขึ้นลงรถเราก็เลยมีการห่อไว้บ้าง
ใหม่หมดเลย ใช่ครับใช่
นะครับก็คือเป็นเป็นขั้นตอนของเรา
อ่า
คราวนี้ครับชุดภายในเนี่ยเห็นไหม
พวกคอนโซล
เป็นแชมป์ อ่า
อ่าหน้าปัดพวกนี้ใหม่หมด
ตรงไหนไม่ดีเนี่ยเราไล่เก็บหมดมาถึงนี่ครับ
ใช่ครับ
ถามว่า เรือนไมล์
อือฮึ
คันนี้มีการเปลี่ยน
ใช่
นะครับเราใช้คำว่าเปลี่ยนนะ
เบิกใหม่
เรือนไมล์รุ่นนี้นี่ หมื่นปลายๆเลยหมื่นกลางๆถึงหมื่นปลายๆเลยครับเรือนไมล์แชมป์ คันนี้เปลี่ยนใหม่ดูเลขกิโลครับนี่ชัดๆกันไปเลยคือเรามีการลอง test ขับนะครับเลขกิโลทุกอย่างเราอยากให้ลูกค้าอยากให้เป็นแบบอารมณ์ใหม่ๆ
ใช่ครับ
นะครับได้ได้อารมณ์ใหม่ๆแล้วก็แบบใช้งานโดยแบบดูแลเพราะว่าในชุดห้องเครื่องเนี่ยเรามีการเปลี่ยน timing เปลี่ยนอะไรแล้วก็เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะครับภายในคันนี้ถือว่า
อ่า
ผมว่าไปจอดโชว์รูมก็อาจจะ น้องๆรถใหม่นะ
ทำเป็นรถสูตรโลเลยอ่ะโอเค
อ่าทำเป็นรถศูนย์โลเลยก็ได้อารมณ์ประมาณนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้จบแบบสวยงามนะครับในสไตล์
อืม
VIGO CHAMP
ครับ
นะครับก็ขาดไม่ได้เลยนะครับตั้งแต่เรื่องงานช่วงล่างต้องขอขอบคุณช่างเอ็ม
ครับ
นะครับแล้วก็ อีกคนนึงก็คือ องค์ประกอบหลักเลยก็คือเจ้าของรถนะครับเจ้าของรถที่ไว้วางใจนะครับอยู่ไกลขนาดไหนเดินทางมา
อืม
สองถึงสามร้อย โลนะครับให้เราดูแลนะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของรถเป็นอย่างสูงครับที่ไว้วางใจแล้วก็อยากให้อุปกรณ์ทุกอย่างใหม่ขอให้อย่างเดียวครับขอให้บอกเรา
อืม อืม
เราจัดให้ได้เรียบร้อยครับก็
จัดให้ครับ
วันนี้นะครับฝากด้วยครับสำหรับ VIGO CHAMP อีกหนึ่งคันนะครับใครที่สนใจงาน restore หรือว่างานแต่งยกสูงทุกอย่างนะครับเบอร์โทรติดต่อผมนะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ครับ
ครับศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหกห้าสี่ห้าครับ
ครับแล้วก็ช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop ฝากกดติดตามกด
ครับ
subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็อูซีจะ body shop ปัง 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 ก็อูซีจะ body shop ปัง